สวัสดีค่ะ แม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาปลูกกะหล่ำปีจ้ะเป็นกะหล่ำปีที่เขาห่อหัวกลมๆนะ ที่ครั้งที่แล้วแม่เพลินเคยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูที่เป็นการแยกต้นกล้าค่ะ ตอนนี้กะหล่ำปีแม่เพลินก็โตแล้วนะแม่เพลินก็จะมาปลูกจ้ะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ นี่กะหล่ำปีของแม่เพลินเห็นไหมนี่ เห็นไหมตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วนะคะ นี่ถ้าแม่เพลินยัง เลี้ยงเขาอยู่ในแก้วเนี่ยเขาก็จะแกลนค่ะนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะมาลงถุงปลูกเลยวันนี้แม่เพลินจะมาปลูกลงถุงดำค่ะวันนี้ เพราะแม่เพลินไม่มีกระถางนะและอย่างกะหล่ำปลีเนี่ยเรา สามารถปลูกในถุงดำก็พอค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้อายุยืนมากนะแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ได้หัวแล้ว เดี๋ยวแม่เพลินจะมาปลูกเลยแม่เพลินจะปลูกใส่ถุงดำนะคะ นี่ ถุงดำแม่เพลินจะใช้ไซส์ขนาด นี้นะใช้ไซส์ใหญ่หน่อยนะ ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย แม่เพลินเตรียมถุงดำมา4 ลูกค่ะวันนี้เพราะแม่เพลินจะปลูก4 ต้นนะ4 ต้น ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปที่แล้วที่แม่เพลินปลูกอ่ะที่แม่เพลินแยกต้นกล้าครั้งนั้นนะคะแม่เพลินแยกได้ประมาณ 14-15 ต้นนะคะ ตอนนั้นน่ะแล้วก็แม่เพลินก็เลี้ยงมาจนเขาสวยแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็ ที่ตอนนี้ที่เหลือ4 ต้นนี่เพราะอะไรเพื่อนๆรู้ไหมนี่หอยทากค่ะนี่หอยทากกินของแม่เพลินหมดเลย แม่เพลินเอาแค่ต้นสวยๆมาได้ 4-5 ต้นที่เหลือก็บางต้นก็เหลือแต่ตอเขากินหมดเลยค่ะด้วนไปเลยคืนเดียวนะ บางต้นก็กินใบไปเหลือยอดอยู่ ยอดเดียว บางต้นก็เหลืออยู่ใบ2 ใบเนี่ยแม่เพลินก็เลยต้องเอาเข้าไปฟื้นฟูก่อน เนี่ยแม่เพลินคัดมาได้4 ต้นก็จะมาปลูกเท่านี้ก่อนนะคะ วิธีการปลูกก็ แม่เพลินก็จะเอาเนี่ยค่ะกาบมะพร้าวสับเนี่ยลอง ลงไปในถุงเราก่อนนะ เพื่อที่เวลาเราใส่ดินลงไปอ่ะ เรารดน้ำต่อไปอ่ะ น้ำเขาจะได้ระบายดีอ่ะดินเขาก็จะได้ไม่แน่นนะที่ก้นกระถางเขาอ่ะ แม่เพลินจะลองประมาณนี้ ส่วนดินเนี่ยเป็นดินที่แม่เพลินผสมเองนะคะ แม่เพลินจะผสมดินเองทุกครั้งเวลาปลูกต้นไม้ แล้วแม่เพลินก็จะใส่ แม่เพลินใส่ปูนขาวมาด้วยนะนี่ฆ่าเชื้อรา เป็น วัสดุที่แม่เพลินหาได้ในบ้านตัวเองอย่างเช่นแกลบแม่เพลินก็จะใช้แกลบผสมด้วยหรือถ้าไม่มีแกลบจริงๆแม่เพลินก็จะใส่ขุยมะพร้าวค่ะคือเราพยายามทำให้ดินเราเนี่ยค่ะร่วนซุย เพราะถ้าดินเราแน่นนะก็จะมีผลกับต้นไม้ของเรา ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตช้า แม่เพลินใส่ดินลงไป ที่แม่เพลินปลูกอยู่ตอนนี้ที่บ้านน่ะแม่เพลินปลูกเป็นกะหล่ำปีรูปหัวใจค่ะแต่นี่เป็นกะหล่ำปีหัวกลมๆนะแม่เพลินจะปลูกไว้สองแบบเลย และอย่างกะหล่ำปีรูปหัวใจแม่เพลินน่ะเขาใกล้จะเริ่มห่อแล้วส่วนนี้แม่เพลินเพิ่งจะเริ่มปลูกเรา จะได้มีกะหล่ำปีกินตลอดค่ะเนี่ยเดี๋ยวพอน้น หมดเราก็จะมีกะหล่ำปีนี้ได้กินอีกเนาะ เราก็ ปลูกเอาไว้เรื่อยๆ เป็นผักในบ้านของเราเอง เดี๋ยวแม่เพลินจะลองวางเขาดูก่อนว่า ต้นนี้ต้นเล็ก เล็กกว่า แม่เพลินเติมดินอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็จมเนาะ ดินเนี่ยถ้าเพื่อนๆมี เขาเรียกว่าอะไรอะเศษ เปลือกไข่หรือว่าเป็นใบไม้แห้งอะไรเนี่ยสามารถเอามาใส่ได้ค่ะเนี่ยต่อไปเขาก็จะย่อย กลายเป็นปุ๋ยให้เราเป็นสารอาหารให้กับต้นไม้ของเรานะเรามีเราใส่ได้เลย ได้แล้วเดี๋ยวแม่เฟิร์นจะเอาลง เห็นไหมคะนี่เขาอยู่แต่ในแก้วเล็กๆนะ แม่เฟิร์นเอาพวกแก้วน้ำแก้วอะไรมาตัดเป็น ที่แยกต้นกล้าของแม่เฟิร์นเนี่ยคือแม่เฟิร์นไม่ได้ใส่กระถางใหญ่ๆหรือว่าไปซื้อกระถางมาแม่เฟิร์นใช้แก้วเนี่ยค่ะ โอ้รากก็เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ รากเต็มแล้ว เฟิร์นก็จะเติมดินเข้าลงไป ต้องค่อยๆค่ะเดี๋ยวเขาหัก ดินเนี้ยแม่เฟิร์นก็ผสม พวกปุ๋ย หมักลงไปด้วยเพราะว่ารอบนี้ปุ๋ยคอกแม่เฟิร์นหมดแม่เฟิร์นก็เลยใช้ปุ๋ยหมักค่ะนี่เป็นปุ๋ยหมักที่แม่เฟิร์นทำเอง ที่วันนั้นแม่เฟิร์นเคยทำเป็นปุ๋ยหมักจาก หญ้าที่แม่เฟิร์นตัดหน้าบ้านนะคะตัดหญ้ากับแม่เฟิร์นก็มาหมักกับพวกใบไม้แห้งแล้วก็ขี้วัวค่ะ3อย่างหมักรวมกัน จนเราใช้ได้แล้วก็เอาเขาเก็บไว้นะเอาไว้มาทำเป็น เวลาเรามาผสมดินปลูกก็ได้ หรือเราจะไปใส่ต้นไม้เราก็ได้ หรือว่าจะเพื่อนๆมีขี้วัว อย่างเดียวก็ได้ค่ะเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเขาเป็น ตอนนี้เขาเป็นผักกินใบนะ เราต้องหาปุ๋ยที่เขามีไนโตรเจนสูงมาเพื่อที่ว่าเขาจะได้บำรุงต้นเขา แม่เพลินใส่ดินให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวพอเวลาเรารดน้ำแล้วดินเขาก็จะยุบลงค่ะเนี่ย เขาจะยุบลง นี่เห็นไหมคะได้แล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวแม่เพลินมี4กระถางเดี๋ยวแม่เพลินจะปลูกให้หมดนะคะ เหลือจากหอยทากกิน เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวแม่เพลินก็จะ หว่านเพิ่ม แม่เพลินก็จะ หว่านต้นกล้าใหม่อีกรอบนึงก็ได้ถ้าที่หอยทากกินนะเขาไม่รอดหรืออะไรแม่เพลินก็จะหว่านใหม่ เวลาหว่านเราก็ไม่ต้องหว่านเยอะค่ะหว่านพวกต้นกล้าพวกเนี้ย หว่านทีละน้อยๆทีละ20 10-20 เมล็ดก็พอเพราะว่าเวลาเป็นเยอะๆเราปลูกไม่ไหวนะ เราไม่ได้ปลูกขายเราแค่ปลูกไว้กิน ในครอบครัวเป็นความภูมิใจของเรานะคะกะหล่ำปีอ่ะเราก็ซื้อได้ในตลาดอ่ะถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราซื้อได้แต่ว่านี่เราปลูกเองเวลาเขาเป็นขึ้นมานะเราภูมิใจนะให้กินของที่เราปลูกเอง ว่างๆแม่เพลินก็นั่งผสมดินค่ะเมื่อเช้านี่แม่เพลินตื่นมาแม่เพลินก็มาผสมดินเก็บเอาไว้เพราะว่าเวลาเราจะมาปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ปลูกได้เลยเราสะดวกเนาะเราไม่ต้องมานั่งผสม ช้าอยู่ อยากปลูกอะไรเรามีดินแล้วแม่เพลินผสมเอาไว้เป็นกะละมัง2กะละมังแล้ว พอหมดก็ผสมใหม่ นี่ต้นที่2นะคะเนี่ย เห็นไหมก็อยู่ในแก้วเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวต้องค่อยๆใส่เดี๋ยวโดนทับโคนเขา โคนเขายังเล็กอยู่เนาะถ้าเราทับโคนเดี๋ยวเขาหัก ต้องค่อยๆ ใครบอกว่าปลูกกะหล่ำปลีหน้านี้หน้าร้อนนี่ไม่ห่อนี่แม่เพลินปลูกมาแล้วครั้งที่แล้วห่อค่ะ อยู่ที่เราดูแลเอาใจใส่เขาเนาะ เวลาแม่เพลินจะปลูกอ่ะแม่เพลินไม่รู้หรอกว่าเดือนไหนเป็นเดือนไหนอยู่ที่อยากปลูกเมื่อไหร่แม่เพลินก็ปลูก เพราะว่าบ้านแม่เพลินภาคใต้อ่ะไม่มีฤดูหนาวค่ะ มีแต่ฤดูฝนกับฤดูร้อน เพราะนั้นจะมารอว่าต้องให้อากาศหนาวก่อนนะเดี๋ยวกะหล่ำปีเขาถึงจะห่อหัวอะไรนี่บ้านแม่เพลินนะไม่มีฤดูหนาว มีแต่เวลาช่วงหน้าฝนเราจะทำอะไรไม่ค่อยได้แค่นั้นเอง หน้าฝนก็ปลูกต้นไม้ก็ยากแต่แม่เพลินน่ะก็เลยใช้วิธีปลูกในกระถาง เพราะว่าถ้าเราปลูกลงดินนะหน้าฝนน่ะน้ำท่วมแต่ถ้าเราอยู่ในกระถางนี่เราสามารถควบคุมน้ำได้ แม่เพลินก็ได้แล้วนะคะ2ต้น เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนที่แม่เพลินปลูกครบ4ต้นแล้วกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้แม่เพลินก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะนี่ได้4ถุงนะเดี๋ยวแม่เพลินจะมารดน้ำนะคะ นี่แม่เพลินเตรียมน้ำมา แม่เพลินเตรียมน้ำมา10 ลิตรนะเดี๋ยวแม่เพลินก็จะใส่นี่หน่อยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน่อย ปลูกใหม่ๆเราช่วยกระตุ้นในการเร่งรากเขาหน่อยค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาช่วย ทำให้ ราก ขยายดี ขยายเซลล์รากของต้นไม้นี่เราปลูกใหม่ๆนี่เราก็ มาลดเขานะคะเนี่ย เฟิร์นก็รดน้ำเข้าไปเลย ต้องเอามือจับก่อนค่ะเพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวก็ล้ม อย่างพอเรารดน้ำมาดินเขาก็ยุบ เนี่ยค่ะปลูกใหม่ๆแบบนี้นะนี่เราเอาเขาออกมาจากแก้วแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราไม่ต้องกลัวเขาเหี่ยวค่ะนี่เราสามารถเอาวางกลางแดดได้เลยเพราะว่ารากเขาอ่ะไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากมายนะไม่เหมือนกับที่เราขุด จากดินโดยตรงถ้าแบบนั้นน่ะเราต้องตั้งเขาที่ร่มก่อนนะถ้าแบบนี้ไม่เป็นไรนี่แม่เพลินถ่ายคลิปตอนเย็นนะคะเดี๋ยวแม่เพลินก็วางเขาไว้ ตรงนี้คืนนึง พอรุ่งเช้าแม่เพลินก็จะเอาเขาไปตั้งกลางแดดเลย เพราะว่า ต้นเขาไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมาก แม่เพลินจะรดน้ำให้ดินก็ถึงข้างล่างให้น้ำก็ถึงข้างล่างเพราะว่า ดินก็เป็นดินใหม่นะคะนี่เราต้องรดน้ำก็ให้ชุ่มนะ นี่วันนี้แม่เพลินก็ ชวนเพื่อนๆมา ลองปลูกกะหล่ำปีดูนะคะถ้าใครยังไม่หว่านต้นกล้าก็ลองหว่านดูนะคะเนี่ย ยังปลูกได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นฤดูหนาวเราก็ปลูกได้ค่ะนี่ แม่เพลินรดแค่นี้พอแล้วนะ แม่เพลินก็จะวางเขาไว้ตรงนี้เลย มาเอาอีกแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิปนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ